ผู้ชมนะครับเดินทางมาที่วัด เพชรจังวาตำบลอุโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้งานก็เสร็จแล้วตอนนี้เรามา ดูงานกับ วัดเพชรจังหวาตอนรอหลวงปู่
ครับผมอ้าวสาธุเจอกันแล้ว
รอหลวงปู่สวง
ค่ะ
ขออนุโมทนาบุญแอดมินวันนี้โอ้มาทั้ง4ช่องเลยนะ
ค่ะ
วันนี้ขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ ป้าโยพารวยป้าโยโคราชแล้วก็มณีชาแนลแล้วก็ลุงไก่ นะ ชาแนล ก็ก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาบุญขอบคุณกับแอดมินด้วยขอบคุณ FC ที่ติดตาม นะแอดมินทั้ง4ช่องด้วยแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญมานะเห็นแอดมินเขียนชื่อนามสกุล หล่อนะใส่ในเป้าหล่อของหลวงปู่สวงแล้วก็พระพุทธมหาจักรพรรดินะ
องค์ไหนเนาะค่ะที่เป็นองค์หลวงพ่อสวง
ฝั่งนี้ก็คือพระพุทธมหาจักรพรรดิ
อ๋อ
นะทรงเครื่องสวยงามองค์นี้หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินบันดาลสำเร็จนะเห็นแอดมินหลายๆท่านที่ร่วมอนุโมทนาเขียน
ค่ะ
นะเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็อธิษฐานจิตหล่อให้กับ FC ที่ร่วมบุญมา
จ้ะ
นะด้วยทั้งปาโยทั้งมณีทั้งขุมทรัพย์พญานาคและก็ลุงไก่ชาแนลดังนั้นก็ขออนุโมทนาบุญขณะนี้แบบนี้ก็อยู่ ช่างฝ่ายช่างว่าอย่างน้อยอย่าง3 วัน นะ3 วันก็จะแกะ
ค่ะ
นะแกะแบบแล้วก็ต้องขัดเงา ให้เกิดความสวยงามทั้งองค์พระพุทธด้วยนะพระพุทธมหาจักรพรรดิด้วยแล้วก็หลวงปู่สวง
อืม ค่ะ
ด้วยแล้วก็ขัดเงาแล้วก็ระยะหนึ่งเราก็จะลงสี นะของท่านนะ แล้วก็จะมีพิธีเบิกเนตรอีกทีหนึ่งพิธีที่จะ
อืม
เทวาพุทธาภิเษกอีกทีหนึ่งดังนั้นก็ขออนุโมทนา
ค่ะ
ญาติโยมทุกท่านนะเมื่อวันที่12พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย รวมกันระดมบุญระดมทุนระดมธรรมทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบในงานด้วย นะเรามีวัตถุประสงค์นะทั้งหล่อองค์พระประธาน นะแล้วก็หล่อหลวงปู่สวงนะหลวงปู่สวงนี่นะท่านละสังขาร24 ปีนะ24 ปีแล้วก็ท่านเดินผ่านไปผ่านมาถนน24ด้วยแล้วก็วัดเพชรจังวานี่บ้านเพชรจังวาตำบลโลกอำเภอลำดวนเนี่ยท่านอยู่ใกล้ถนน24นะเมื่อถึงวาระพ.ศ. 2024 ก็เลยมาหล่อหลวงปู่สวงครบ ในวันสำคัญด้วยแล้วเจ้าคุณมีนะท่านอายุ112 ปีเราอาศัยบารมีเพราะเป็นวัดใหม่แล้วก็เป็นภูมิเก่าแก่โบราณที่นี่ก็ต้องอาศัยนะเถราจารย์พระมหาเถระที่มีบุญมีบารมีมานะอาศัยบารมีท่านนะมาเพื่อที่จะปกปักรักษาคุ้มครองแล้วก็มีสายทานศรัทธามาดังนั้นเราเห็นว่า นะทางพระอาจารย์นี่สร้างเหรียญเจ้าคุณมี112 ปี นะรุ่นปลดหนี้มีทรัพย์สินเพิ่มพูน เฮงเฮงเฮงให้กับ ญาติธรรมให้กับ FC ที่ร่วมบุญมานะผ่านแอดมินแล้วก็ดี นะแล้ววันที่12 พฤษภาก็ครบพอดีที่ว่า นะ112 ปีมันตรงเป๊ะพอดีนะตรงเป๊ะกันเราก็เลย ให้กับญาติโยมที่แต่ละสายกองบุญที่ระดมทุนมาเป็น เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นเหรียญไปคล้องคอ FC ที่ร่วมบุญมาเนี่ย นะทุกท่านเราก็จะได้นำปัจจัยของท่านเนี่ย นะสร้างไปเรื่อยๆนะด้วย
เท่าไหร่อาจารย์ว่าไหมนะครับเดี๋ยว
273,324 บาท
342ลงท้ายด้วย
24 ใช่
24
ลงท้าย24แต่ว่าก็มีต่อยอดอยู่เรื่อยๆ
24 2 แต่ไม่เป็นไรครับเอาประมาณนี้นะ
ไม่น่าละตอนที่คณะกรรมการนับแล้วก็
ได้ 200,000
ได้
ก็ตรงลงท้ายด้วย24เหมือนเดิม
24
อาจารย์
24เหมือนเดิมเนาะ
นั่นแหละ ใช่
เลข 24
อันนี้ก็ส่ง
324เนาะ
324
ลงท้ายด้วย324นะครับ 200,000ลงท้ายด้วย324นะ
เนี่ย
FC เด้อ
อันนี้ก็ส่ง
เป็นเลขมงคลวันนี้
ไปให้กับ ญาติธรรมญาติโยมผู้สานิชนที่ร่วมบุญมาได้รับรู้รับทราบกัน นะแต่ว่าการต่อยอดไปอีกก็ เนาะเป็นเรื่องการทำบุญเรื่องต่อยอด
จ้ะ ค่ะ
แต่ตัวที่นับยอดมาเราก็ลงท้ายในเจอเรื่อง
สอง
224ท้าย24
ครบ
ค่ะ
วันละสังขารหลวงปู่ครบ 24 ปี
เขาลงละสังขารพอดี
ครบพศด้วยนะครับ
ใช่เขาพอซ่อนด้วย
แล้วก็ถนนด้วยเนาะอาจารย์
จ้า
224
ดังนั้นก็ยังจะพัฒนาเรื่อยนะยังพัฒนาเรื่อยเราก็
อันนี้คือหลวงปู่นะครับนี่หลวงปู่สวง
นี่หลวงปู่สวงนะ ก็มี มวลสารอัด เยอะมากมายนะก็คือมีของดีมากมายที่แรงศรัทธาได้ต่อหลวงปู่สวงหลวงปู่สวงศิษยานุศิษย์ท่านที่เคารพนับถือนำมวลสารต่างๆมาบรรจุแล้วก็แผ่นดวงแผ่นทองแล้วมีทองคำด้วย
อ๋อ
นะ
องค์ในองค์หลวงปู่สวงใช่ไหมคะ
องค์หลวงปู่สวงมีคนเหยาะใส่ศรัทธาหลวงปู่ใส่แหวนทองคำ
อืม
ด้วยนะซึ่งถือแม้ว่าทองจะแพงแต่ด้วยแรงแห่งศรัทธา
ค่ะ
นะพระอาจารย์เชื่อเลยว่า ความเชื่อและศรัทธามีอิทธิพลแห่งความสำเร็จประโยชน์ของเขา
ครับ
ของท่าน
แล้วใครที่เสียเงิน 3,000 บาทที่ทำบุญ ผ้าป่าก็ได้หล่อหลวงปู่สวง
ต่อหลวงปู่สวง
มีชื่ออยู่ในนี้ด้วย
มีชื่ออยู่ในนี้คนกราบหนึ่งครั้งได้บุญหนึ่งครั้งถ้ากราบล้านล้านครั้งเราก็ได้บุญล้านล้านครั้งได้ก็บุญบารมีชีวิตของเราก็หนุนดวง ยกดวงให้กับเราด้วยเพราะว่า ชื่อนามสกุลเราอยู่ในแผ่นดวงอยู่ในองค์พระ ปฏิมากรพระพุทธรูปพระมหาจักรพรรดิก็ดีแล้วก็หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินบันดาลสำเร็จก็ดีนะดังนั้นคนที่เสียสละคนที่ร่วมบุญนะแล้วก็ได้รับเหรียญหลวงพ่อเจ้าคุณมีแล้วยังไม่พอเราได้บุญจากหลวงปู่สวงด้วยนะ ดวงของเราวันชื่อนามสกุลของเราก็อยู่บรรจุไว้ เนี่ยในองค์พระกว่าหลวงพ่อพระพุทธรูปจะสลายไปไม่รู้ว่ากี่ยุคอีกนะกี่ยุคกี่ปีอีกอันนี้
แล้วก็จะมีหลวงปู่ที่จะต้อง แต่ง <coughs> ทาสี
ใช่
แล้วก็ เสร็จแล้วจะเอาหลวงปู่ไว้ที่ไหนพระอาจารย์
เรา ก็จะเก็บไว้ฝั่งนู้นก่อน
แต่มีกระท่อมยังไม่มี
อย่างกระท่อมยังไม่มี
ในอนาคต
นะกระท่อมหลวงปู่ก็ยังไม่มีนะแต่ว่าเมื่อตกแต่งขัด นะทาสีให้สวยให้สมบูรณ์นะส่วนญาติโยมได้ที่จะร่วมปัจจัยมาเราก็สามารถที่จะทำกระท่อมด้วยนะช่วงนี้เราเอาจังหวะช่วงแรกก่อนก็คือหนึ่งการขัด รูปท่านนะลงสีท่านแล้วก็สร้างกระท่อมไปส่วนท่านใดอยากจะเป็นเจ้าภาพนะกระท่อมหลวงปู่ก็แจ้งแอดมินได้เลยคงไม่แพงอยู่ประมาณ 5-6 หมื่นก็คงจะเสร็จ ประมาณนั้นนะใช่ไหมแอดมินขุมทรัพย์
ครับประมาณนั้นถ้าร่วมกันหลายๆคนก็จองเรียนไปได้เลยนะครับ
จองเหรียญได้เลยหรือเป็นคณะก็ได้ทำคณะแล้วก็เจตนาอยากจะทำกระท่อมให้หลวงปู่
คนละ
พาคณะมาก็ได้ นะแล้วก็ใช้งบประมาณขนาดนี้
ครับ
60,000 70,000นะแล้วแต่ แล้วก็ทำกระท่อมให้ถวายท่านนะ อย่างนี้ก็ได้นะ
ครับ
แต่นั้นก็แจ้งที่แอดมิน เลยแจ้งที่แอดมินทุกสีทุกแอดมินได้
ครับ ครับตอนนี้มีแอดมินมีเรียนหลวงปู่เจ้าคุณมีหลวงปู่สวงอยู่ ถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ
ใช่
บางทีหลายท่านอาจจะ เศรษฐกิจนี้เงินน้อยนะครับก็ร่วมกันคนละ
อืม
เล็กละน้อยนะครับสะสมกันไปเดี๋ยวก็ได้เองนะครับ
อืม ใช่ ใช่หรือแอดมินหรือ FC อยากจะมาที่วัดแจ้งกับพระอาจารย์ก็ได้นะ เบอร์โทรก็ 089 ที่ญาติโยมทั้งหลายนะได้ร่วมอนุโมทนาบุญมาจากแอดมินนะจะเป็นขุมทรัพย์พญานาคจะเป็นมณีชาแนลจะเป็นลุงไก่นะชาแนลแล้วก็ป้าโยโคราชป้าโยพารวยนะ FC ทุกท่านที่ร่วมบุญมาแล้วก็ที่สำคัญก็พุทธศาสนิกชนทุกสารทิศนะที่ติดตามกิจกรรมบุญแล้วก็ร่วมบุญทอดผ้าป่าสามัคคีในโครงการระดมบุญระดมทุนระดมธรรมเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมามีญาติโยมพุทธศาสนิกชนจำนวนมากมาร่วมหล่อ รูปเหมือนหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินแล้วก็รูปหล่อองค์พระพุทธมหาจักรพรรดิด้วยแล้วก็มาในงานก็ขออนุโมทนาบางสิ่งบางอย่างการดูแล นะบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยเพราะว่าเป็นวัดใหม่นะการดูแลไม่ทั่วถึงก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยอย่างไรการสื่อสารข้อมูลไม่ชัดเจนก็ต้องขอโทษผ่านแอดมิน ไปถึง FC ของแอดมินด้วยดังนั้นก็ท้ายที่สุดพระอาจารย์ก็ขอพรอันเป็นมงคลบารมีหลวงเอาสวงอ้อยเตียนเมียนบานอ้อยเตียนซูรบารมีหลวงพ่อสวง ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองบารมีขององค์ นาพุทธะที่เราเป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นผู้เบิกบานเหมือนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นาบารมีของพระรัตนตรัยนะมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ควรกราบไหว้และขอพรอันเป็นมงคลขอให้ FC ขอให้ญาติธรรมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ได้ร่วมงานและก็ร่วมบุญมาผ่านแอดมินก็ดีและก็ผ่าน เครือญาติหรือญาติธรรมก็ดีก็ขอพรนั้นจงไปสู่ความสำเร็จคิดอะไรสมดั่งใจปรารถนาและขอพร อันเป็นมงคลขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ที่ปกปักรักษาคุ้มครองให้ท่านมีอายุ มีวรรณะมีสุขะมีพละธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติพิพัฒมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสรรเสริญสุขทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
สถานที่วัดด้วย เพราะวัดเป็นวัดใหม่ยังไม่เจริญเราก็กำลังจะรวบรวมปัจจัยนะเพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดบุญของญาติโยมเรื่อยๆโยมที่บริจาคมาแล้วเราก็พัฒนาซึ่งเนื้อที่ตรงนี้อยู่ประมาณ20ไร่ก็จะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะดังนั้นก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณกับทุกท่านนะถ้าอยากร่วมบุญหรืออยากจะผ่านไปผ่านมาอยากจะมาสนทนาธรรมกับพระอาจารย์หรือผ่านแอดมินก็โทรได้หรือผ่านแอดมินโดยตรงก็ได้ว่าญาติธรรมอยากจะมาหาพระอาจารย์พระครูวินัยทรมนพ ก็แอดมินเป็นสื่อเสียงสื่อกระบอกผ่านบุญด้วยแล้วก็สามารถมาพบปะมาพูดคุยได้นะเพราะว่าวัดเพชรจังหวาอยู่ติดกับถนน24นะเข้าออกง่ายสะดวกสบายผ่านไปผ่านมามา